G Arvee สิ่งดีบริษัทดีนน แน่นอน ชะลอความชรา ร่างกายคนเรา ดูแลให้ถูก
สวัสดีค่ะ G Arvee สัญจรนะคะ มาเยี่ยมลูกค้าถึงบ้านหนองเสือนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ นั่งกันกลางกองดินแบบนี้เลยค่ะนะคะ วิวธรรมชาติ พี่ออค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พี่ออแนะนำหน่อย ชื่ออะไรตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ชื่ออรไทยชื่อชื่ออรไทยบุญลุ่งค่ะ
ค่ะ อายุกี่ปีแล้วคะ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าแล้วนะคะ พี่ออค่ะก่อนจะกินอาหารเสริม G Arvee กล่องเขียวๆเนี่ย มีอาการอะไรบ้าง
ปวดเข่าค่ะ
ปวดเข่า ปวดสองข้างเลยไหมคะ
ปวดสองข้างเลย
ปวดสองข้าง เป็นมากี่ปีแล้วคะพี่
เป็นมาสิบกว่าปีละ
โอ้ ปวดมาสิบกว่าปี แล้วมีโรคอะไรอีก
เบาหวาน
เบาหวาน เบาหวานเป็นมากี่ปีแล้วคะ
เบาหวานเพิ่งจะเป็นได้ปีหนึ่ง
เบาหวานแค่ปีเดียว แต่ปวดเข่าเนี่ยสิบกว่าปีละ
ปวดเข่านี่มากจ้ะจ้ะ
โอ้ แล้วพี่ออกิน G Arvee มากี่กล่องละ
กินไปหมดไปสองกล่องครึ่ง
สองกล่อง กินวันละกี่เม็ดคะ
สองเม็ด ก่อนนอน
แค่วันละสองเม็ด
ก่อนนอน
เช้ากินไหม
เช้าไม่ได้กิน
แค่กินก่อนนอนสองเม็ด
จ้ะ
อาการปวดเข่าเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นตื่นเช้ามานี่โหโล่งสบายตัว
กี่วันหลังจากกิน
กินไปสองวันรู้สึกเลย
รู้สึกเลย โอ
ดี้ ขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ค่ะ ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
<laughs>
ก็ทานเรื่อยมา
จ้ะ
จนตอนนี้สองกล่องละ
สองกล่อง
นะคะ พี่ออขาแล้วเบาหวานที่บอกว่าเป็นเนี่ย หลังจากกิน G Arvee เนี่ย เคยไปตรวจสักครั้งหรือยัง
ยังยังไม่ได้ไปเลย
เดี๋ยวรอฟังข่าวดีกันเนาะ
จ้ะจ้ะ
อย่าลืมแจ้งให้ฟังบ้างนะคะ
จ้ะจ้ะ
พี่ออขาแล้วน้องสอนอยากถามถึงแฟน เห็นบอกว่าแฟนทานมาหลายกล่องเลย
สามกล่อง
สามกล่อง
จ้ะ
แฟนเป็นอะไรคะ
ต่อต้อเนื้อเขา
ต้อเนื้อ
ตามั่วฟางเขาเป็นกับเขาขาวๆอ่ะ
อืม ตาฟาง อืม
แล้วก็เลยถามเขาว่าแล้วกินยาตัวนี้เป็นไงบ้างเขาก็บอกว่า มองเห็นชัดขึ้นเยอะหน่อยเขาบอกงี้
อืม
ก็ดีขึ้นเยอะเขาว่างี้
แฟนทานวันละกี่เม็ดคะ
เช้าเย็น
เช้าสอง ก่อนนอนสอง
จ้ะ จ้ะ
แฟนพี่ออทานวันละสี่ เพราะว่าเป็นเยอะกว่าเป็นต้อนะคะ
เป็นเยอะ
เขาเป็นมากี่ปีแล้วอะคะ
หกเจ็ดปีละ
โอ้ เป็นนานเลย หกเจ็ดปีแล้ว พอทาน G Arvee ไปก็ตาก็มองชัดขึ้น
ใช่ใช่
เขาบอกเองเลยเหรอคะ
จ้ะถามเขาเองเลยถามเขาทุกวันน่ะ
เออ อืม
แล้วกินยาตัวนี้เป็นยังไงก็เลยถามเขาก็เลยถามตาอย่างเงี้ยเออเขาก็มองบอกเห็นชัดแล้วเขาว่าอย่างงี้
อืม ชัด
ก็บอกกินไปเรื่อยๆก็แล้วกันก็เลยบอกอย่างงี้
อืม
ก็มันเนี่ยเจอของดีแล้วก็กินไปเหอะก็บอกอย่างงี้เขาก็ไม่อยากจะกินนะ
เขากลัวเปลืองตังค์
ต้องบังคับ
<laughs> แล้วแฟนทำอาชีพอะไรคะ
เนี่ยทำสวนเหมือนกัน
ทำสวนนะคะ
จ้ะ
นี่วันนี้ไม่เจอออกไปทำสวน
ไม่เจอเอาไปทำสวน
นะคะ ก็กินกันสองคนสามีภรรยาก็ห้ากล่องแล้วนะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
พี่ออมมั่นใจไหมคะว่าที่อาการปวดเข่ามันดีขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะตัวเนี้ย
ดีขึ้น ใช่
ไม่ได้กินตัวอื่น
ไม่ได้กินตัวอื่นเลยกินตัวนี้ตัวเดียวจ้ะ
ตัวเดียวเนี่ยแหละอืม แล้วแฟนก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
ที่ตาชัดขึ้น
ใช่
ก็ไม่ได้กินตัวอื่น
ไม่ได้กินเลยกินตัวนี้ตัวเดียว
อืมนะคะ พี่ออค่ะช่วงสุดท้ายแล้ว พี่ออฝาก จี อาร์ วี ให้พี่น้องชาวปทุมธานี ที่กำลังฟังเราอยู่ตอนเนี้ย <laughs> คนรอฟังเพียบเลยนะคะ พูดจากใจ
บอกว่าไง
ที่พี่ออรู้สึกกับอาหารเสริมกล่องเขียวๆรู้สึกยังไงพูดเลย
อืม กินอาจีวีแล้วมันดีกินไปเหอะ
อืม
กินแล้วมันโล่งตื่นเช้ามาสบายตัว
อืม
ปวดมากๆแล้วก็จะหาย
อืม
ยาตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่า พี่ออบอกว่าพูดไม่ค่อยเก่งอย่าให้พูดเยอะนะคะ ก็เอาเป็นว่าให้ทุกท่านนะคะ พิสูจน์ด้วยตัวของท่านเอง แล้วก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเสมอค่ะ วันนี้พี่ออชาวหนองเสือแล้วก็น้องสอนบริษัทดีนอนประเทศไทยจำกัดต้องลาทุกท่านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้
ชะลอความชรา
ว
ร่างกายคนเรา ดูแลให้ทุกเวลา ศรัทธา พึ่งพาจีอาวี